ฟังทุกท่านนะคะวันนี้ก็มาพบกับนิยายจีนโบราณเรื่องท่านอ่องผู้โหดร้ายกับหมอปีศาจแต่งโดยหน้าหลานเฟิ่งจินแปลโดยสำนักพิมพ์โนเว k i n g d o มตอนที่14หนังสือทอนมั่นฉบับปรับปรุงมู่รูอินเมื่อเห็นส่วนหยวนหลี่เทียนถูกลบหลูก่เกียติถึงเพียงนี้ก็พันตัวสันเทิมที่ถูกมู่เฉียนซียั่วอารมณ์จนแทบระเบิดโทสะ ทว่าทำได้เพียงกระทึบเท้าด้วยความโกรธแค้นก่อนเอ่ยต่อว่าอย่างไม่พอใจนี่มู่ฉินซีแม้เจ้าจะมีสถานะเป็นถึงผู้นำตระกูลมู่แต่ทว่าเจ้ากลับทำเรื่องที่น่ารังเกียจยิ่งนักเจ้ากล้ายามเกียติท่านพี่หลี่เทียนผู้เป็นถึงองค์ชายแห่งตระกูลส่วนหยวนได้หรือฮึยามเกียริข้านะหรือยามเกียติคนไรเกียริไรสัจจะเช่นหลี่อ๋องผู้นี้มีสิ่งใดให้ข้าต้องยามเกียิหรือ เจ้าลองชายตาอันง่งมของเจ้าดูให้ดีหลีอองผู้นี้มีสิ่งใดเหนือกว่าข้าหรือไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาที่แสนอัปลักษณ์หรือจิตใจที่แสนจะชั่วช้าหากไม่นับว่าเป็นองค์ชายของฮ่องเต้คนผู้นี้มีสิ่งใดเทียบค้าได้เลยแม้แต่สักเสี้ยวเดียวหลีอองผู้นี้เป็นได้เพียงคนไร้ค่าไร้ประโยชน์เท่านั้นแม้แต่สตรีผู้ไร้ประโยชน์เช่นข้าก็ยังสามารถเอาชนะได้เลย มู่เฉียนซีหยิบยกคุณสมบัติของส่วนหยวนหลีเทียนมาพันนา,นา,นาให้หมู่รูเอินฟังทีละข้ออย่างไม่หวั่นเกรงมู่รูอินผู้ที่เคยมีฝีปากกล้าไม่เป็นสองรองใครตอนนี้กลับนิ่งอึ้งชะงักไปได้ยินเสียงเพียงตะกุกตะกักพูดอยู่ในลำคอท่านพี่หลีเทียนท่านเออ มูรูเอียนไม่อาจหาคำใดมาโต้แย้งมู้เฉียนซีได้ได้แต่จับจ้องใบหน้าของหญิงสาวตรงหน้าอย่างตกตะลึงในความร้ายกาจที่คาดไม่ถึงของนางมู่เฉียนซีไม่เพียงจะเก่งกาจทางวิชายุทธขึ้นเท่านั้นแต่ฝีปากอันเฉียบคมของนางก็ยังเป็นเลิศยากจะหาผู้ใดมาเทียบเคียงนางยังเป็นมู่เฉียนซีคนเดิมอยู่หรือมู่เฉียนซีเห็นท่าทีชะงักงันของมูรูอินก็นึกรำคาญสายตา สภาพนางไม่ต่างจากสุนัขจนตรอกที่หมดหนทางสู้ขี้คร้านจะสนใจไม่อยากโต้อตอบให้เสียเวลามู่ฉินซีจึงหันไปเอ่ยถามท่านอาของตนท่านอาท่านคิดว่าหนังสือถอนมนั่นนี้ค่าเขียนเป็นอย่างไรบ้างมู่อู่ซวงได้ยินหลานสาวถามด้วยความคึกขนองใจจึงเอ่ยตอบด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ซีเอ๋อข่าวเป็นอาร์ของเจ้าหนังสือถอนมัน่นนี้ควรเป็นอาร์ที่เป็นผู้เขียนจริงจะถูกต้องกล่าวจบก็หันไปออกคำสั่งพวกเจ้าไปเตรียมแผ่นกระดานมาอีกแผน่นขอรับนายท่านแม้จะรู้สึกอึดอัดใจอยู่บ้างที่ท่านอาร์ทำเช่นนี้แต่ทว่าโม่เฉียนซีก็จำยอมเพราะรู้ดีว่าท่านอาร์เป็นผู้เดียวที่ห่วงใยตนอย่างแท้จริง คงจะกลัวว่านางจะผิดใจกับท่านพ่อของหลี่อองผู้อยู่ในสถานะห้องเต้หากได้อ่านหนังสือถอนมั่นอันลือลั่นของนางแต่มม่เฉินซีก็ยังไมีไวัยสงสัยว่าท่านอาจะเขียนหนังสือถอนมั่นของนางได้สวยหรูสักเพียงใด ส่วนหยวนหลี่เทียนผู้นอนนิ่งอยู่ในโลงได้ยินดังนั้นก็นึกโล่งอกที่ท่านอาวุโสมู่จะเป็นผู้เขียนหนังสือถอนมั่นเองเพราะถึงแม้ท่านมู่อู่ซวงจะมีอายุมากกว่าตนไม่มากนักแต่ทว่าก็เป็นถึงท่านผู้อาวุโสข,ของตระกูลมู่อย่างไรเสียก็คงไม่เขียนข้อความส่งเดชเช็คเช่นมู่เฉียนซีผู้ไม่รู้ความเป็นแน่ เพราะหากให้หนังสือถอนม่านอันลืนล้านของมู่เฉียนซีเผยแพร่ออกไปภายภาคหน้าลีอองผู้นี้คงไม่มีหน้าไปพบเจอผู้คนได้อีกหลังจากที่แผ่นกระดานแผ่นใหม่มาถึงมู่อู่ซวงก็หยิบผู้กันและเริ่มลงมือสะบัดปลายผู้กันในทันทีลายมือของราชาย,ยุทธระดับเก้าผู้นี้สื่อตัวต,วตวนที่เรียบง่ายตัวอักษรพร่งพูไหลลื่นออกมาดังสายน้ำ ทว่างดงามและหนักแน่นดังเนื้อหยกสลักแม้ว่ามู่อู่ซวงจะดวงตามืดบอดแต่กําลังความสามารถก็เป็นที่ประจักษ์มีความไวต่อการรับรู้รอบตัวแข็งแกร่งกว่าคนธรรมดาทั่วไปมากการจะดดปผู้การเขียนหนังสือก็ย่อมไม่ใช่ปัญหาอะไรเพียงพริบตาเดียวคำว่าหนังสือถอนมั่นก็ถูกจรดลงบนแผ่นกระดานจากนั้นก็เริ่มเนื้อความต่อทันที ลีอองหรือบุรุษนามว่าส่วนหยวนหลีเทียนแม้ว่าเขาจะได้ทำการมั่นหมายกับมู่เฉีนซีหลานสาวของข้าเพราะพระราชองค์การของฮ่องเต้แล้วแต่ทว่าเขานั้นมีใบหน้าที่อับปรลักเกินกว่าผู้ใดจะเทียบได้ กำลังความสามารถก็ต่ำต้อยพ่ยแพ้แม้สตรีไร้ประโยชน์เป็นที่สุดเขาเป็นเพียงผู้ขาาสัจจะเป็นเดนมนุษย์อย่างแท้จริงหดเหี่ยมไร้ความปราณีเลือดเย็นอมหิตเป็นบุรุษที่สตรีทั่วทั้งล่ามิควรตกแต่งด้วยทั้งยังหยอกล้อย,ยั่วเย้าวหญิงอื่นไปทั่วพัวพันกับสตรีมากมายเข้าออกหอนางโลมไม่เคยขาดแผ่นกระดานนั้นใหญ่พอที่จะทำให้ผู้คนโดยรอบมองเห็นได้อย่างชัดเจน มู่อู่ซวงเขียนทีละบรรทัดอย่างกระจ่างแจ้งและต่อเนื่องไม่มีสะดุดแต่ทว่าผู้ที่เห็นภาพเบื้องหน้าต่างพากันตกตะลึงงานตาค้างไปตามๆกันพวกเขารู้ดีว่าท่านผู้อาวุโสมูเก่งทั้งทางบุญและทางบูแต่ไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่านายท่านสามจะมีพรสวรรค์ด้านตัวอักษรมากมายเช่นนี้มูเฉียนซีเห็นดังนั้นทั้งรู้สึกประหลาดใจและสะใจไปในทีเดียวกัน จะแยะยิ้มมุมปากกระตุกสาแก่ใจยิ่งนักท่านอาของข้าสมแล้วที่เป็นอาหลานกันตัวอักษรของท่านอาเช่างเหี้ยมโหดแต่ทว่าเฉียบแหลมทิ่มแทงใจดีแท้หนังสือทอนมั่นนี้เป็นฉบับที่ยอดเยี่ยมที่สุดพันนาวโวหารของท่านอานั้นเหนือชั้นกว่าข้าอยู่หลายขุมนักก่อนจะเขียนบรรทัดส,สุดท้ายมู่อู่สวงก็เอ่ยขึ้นจากการสืบความขององครักษ์เงาแห่งสกุลมู่ล่วงรู้มาว่า แม้หลี่อ๋องจะค่องแวะกับสตรีมากหน้าหลายตาแต่ความเป็นจริงแล้วก็เพื่อจะปกปิดเรื่องที่ว่าจุดลับของเขาเสื่อมหลี่อ๋องไม่สามารถร่วมหอกับสตรีใดได้ไม่อาจมีทายาทสืบสายเลือดสกุลมู่ได้ไม่มีคุณสมบัติได้คู่ควรกับมู่เฉียนซีหลานสาวของข้าเลยแม้แต่น้อยดังนั้นข้าขอประกาศว่านับแต่วันนี้เป็นต้นไป มู่เฉียนซีหลานสาวของข้าได้ถอนมั่นกับหลีอ๋องส่วนหยวนหลีเทียนแล้วแล้วไม่มีความเกี่ยวข้องใดใดต่อกันนับจากนี้ผู้คนที่มุ่งดูโดยรอบต่างพากันสูดปากดังระง,งมหลังสิ้นเสียงของมู่อู่ซวง คนร้ายกาศนัะเคยพบเจอแต่ผู้ที่ร้ายกาศชั่วช้าได้ถึงเพียงนี้ไม่เคยได้พบผ่านมาก่อนทันทีที่หนังสือทอนมั่นฉบับนี้เผยแพร่ออกไปแน่นอนว่าหลีอ๋องคงต้องอับอายจนอยากแทรกแผ่นดินหนีย่อมไม่มีหน้าพบผู้คนได้อีกแล้ว หากข่าวลือนี้แพร่งพลายออกไปผู้คนทั่วทั้งแคว้นเจือเยี่ยคงจะได้พากันหัวร้อยยอกกันเสียยกใหญ่แม้จะยังไม่รู้ว่าสิ่งที่มู่อูส่สวงกล่าวหาว่าหลี่อ๋องไม่อาจสืบสกุลได้นั้นจะเป็นเรื่องจริงเท็จประการใดแต่ชื่อเสียงของหลี่อ๋องคงจะต้องย่อยยับไม่เหลือซากเป็นแน่แล้วนายท่านสามแห่งสกุลมู่นี้ยามปกติไม่เคยสำแดงฤทธิเดชอันใดแต่พอได้สำแดงขึ้นมาแล้วก็ไม่อาจมีผู้ใดหยุดยั้งได้ มู่รุอินในยามนี้หมดสิ้นกำลังเรี่ยวแรงจนทนยืนต่อไปไม่ไหวนางไม่อยากจะคิดเลยว่าเมื่อท่านพี่หลี่เทียนของนางพ้นจากประตูสกุลมู่ไปจะต้องอับอายไข่หน้าเพียงใดคงจะสะเทือนใจจนอยากร่นใจตายนายท่านสามได้โปรดด้วยเถิดนายท่านสามเป็นผู้ใจดีมีเมตตาใจกว้างดุดดังมหาสมุทรโปรดเหลือคนทางรอดให้ท่านพี่หลี่เทียนด้วยเถิด มู่รูเอียนคุกเข่าร่ำให้ออนวอนเจ้ายังกล้ามาขอความเห็นใจอีกหรือเจ้าและส่วนหยวนหลีเทียนทำให้ซีเออร์หลานของข้าต้องเสียใจเสียความน่านับถือแม้มีสถานะเป็นถึงผู้นำตระกูลพวกเจ้าเคยคิดใจกว้างและเหลือหอนทางรอดให้แก่นางบ้างหรือไม่ข้าก็แค่คืนสิ่งที่พวกเจ้าทำกลับไปก็เท่านั้นเองมู่อู่ซวงเอ่ยขึ้นด้วยเสียงเย็นชา ใ้ฟังดังนั้นมูรูอินก็ลันตกใจจนใบหน้าซีดเผือดที่แท้ในท่านสามก็รู้เห็นทุกอย่างมาโดยตลอดมูเฉียนซีเผยรอยยิ้มเยะเยืยกแฝงแววตาสะใจอยู่ไม่น้อยแม้ว่าเจ้าของร่างเดิมจะเป็นคนไรประโยชน์ แต่อย่างไรเสียก็เป็นถึงผู้นำตระกูลมู่ทว่าชื่อเสียงกลับชาวโชดเสียหายจนผู้คนรู้กันหมดทั่วบ้านทั่วเมืองทั้งหมดนี้ก็เพราะมีคนคอยพูดใส่ไฟจงใจปล่อยข่าวลือไม่เป็นความจริงออกไปจนรู้กันไปทั่วทั้งแว่นแคว้นทําให้ผู้นำตระกูลมู่อย่างนางต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงของนางตกเป็นเรื่องตลกขบขันในหัวข้อพูดคุยหลังมื้ออาหารทุกวันของเหล่าราษฎรในเมืองจืดตู ทันใดนั้นเองมู่เฉียนซีก็หัวเราะขึ้นมาฉับพลันพลางเอ่ยขึ้นเมื่อหลู่เอียนเจ้าได้เดิมพันแพ้แล้วถ้าเช่นนั้นก็ต้องทำตามข้อตกลงเช่นกันนะสิ มู่รูเอียนได้ฟังดังนั้นก็พันรู้สึกหนาวเหน็บไปถึงกระดูกนางรีบถอยออกห่างให้ไกลจากมู่เฉียนซีในทันทีเรื่องที่มู่เฉียนซีกระทำในวันนี้ช่างอมหิตเกินไปแล้วต่อจากนี้นางไม่อาจคาดเดาได้เลยว่ามู่เฉียนซีจะจัดการกับนางอย่างไรมู่รูเอียนเอ่ยขึ้นด้วยเสียงสั่นไหวเจ้าต้องการอย่างไรมู่เฉียนซีกระตุกยิ้มมุมปากเจ้ารักท่านพี่หลีเทียนของเจ้ามากมิใช่หรือ เขาเข้าไปนอนอยู่ในโรงมรกรเพียงผู้เดียวเช่นนี้เจ้าก็คงจะเดียวดายแย่น่ะสิหนทางจากคฤรือหาสกุลมู่ไปยังตำหนักหลี่อองนั้นหรือก็ไม่ใช่ใกล้ๆข้าว่าเจ้าเข้าไปอยู่ข้างในเป็นเพื่อนเขาเถิดฮะจ้ว่าอย่างไรนะข้าไม่มีวันเข้าไปในโรงศพนั่นแน่ในโรงศพมีแต่ความอับป,ประมงคนเช่นนั้นข้ามู่รุเอียนตะโกนตอบเสียงแหลม ฝ่ายส่วนหยวนหลีเทียนที่นอนนิ่งอยู่ในโลงได้ยินคำพูดของนางผู้เป็นที่รักเช่นนั้นดวงตาของเขาก็พลันปรากฏแววตามืดมนจนน่ากลัวหรือที่สตรีผู้ที่เคยบอกรักเขายอมตายได้เพื่อเขานั่นเป็นเพียงคำหลอกลวงทั้งสิน้นยามนี้ถึงเวลาร่วมทุกข์ตกรกรรมลำบากด้วยกันนางกลับปฏิเสธอย่างไม่ใยดีผู้เท่ารองที่เห็นเรื่องราวเป็นเช่นนี้ ก็รู้สึกสงสารมู่หรูอินผู้เป็นหลานสาวจับใจจึงรีว,วิ่งเข้ามาอ้อนวอนขอความเมตตาท่านผู้นำตระกูลได้ท,าท่านทำเช่นนี้ไม่ได้เป็นอันขาดเราขอรับหากทำเช่นนี้แล้วเชือเสียงของอินเอ๋อหลานก็คงปนปีไม่มีชิ้นดีตอบไปนางจะออกเรือนได้อย่างไรเล่าตอนที่15บหส่งไปเดินขบวนแห่ที่ถนนให้หมด มู่เฉียนซีได้ฟังก็สยยยิ้มอย่างเย็นชาออกเรือนเงั้นหรือโถเอ้ยตะแก่ผู้นาเวทนาเจ้าคิดว่าข้าไม่รู้เท่าทันแผนการกระจอกของพวกเจ้าหรือเจ้ารอคอยให้ข้าถอนมั่นกับหลี่อ๋องจากนั้นก็จะให้หลานสาวของเจ้าขึ้นมาเสียบแทนตกแต่งเป็นพระชายาของหลี่อ๋องเจ้ารอคอยเวลานั้นมาตลอดไม่ใช่หรือ ถ้าว่าวันนี้ขอแค่หลานสาวของเจ้าลงลงไปร่วมทุกข์ร่วมสุก,กับหลี่อ๋องในยามนี้ข้าเชื่อว่าชายหนุ่มผู้นั้นจะต้องซาบซึ้งใจเป็นอย่างมากจนต้องมาสู่ขอหลานสาวของเจ้าเข้าสกุลเป็นแน่แท้ทอันผู้นำตระกูลเออผู้เท่ารองอุทานอย่างตกตะลึงไม่นึกเลยว่าท่านผู้นำตระกูลมู่ผู้ไม่เอาไหนผู้นั้นจะล่วงรู้แผนการชั่วร้ายนี้มาตลอด ต่อให้นางหญิงเจ้าเล่ห์ผู้นั้นตกแต่งเข้าไปในสกุลส่วนหยวนได้ก็เกรงว่าแม้แต่ตำแหน่งพระชายารองก็มิอาจจะคว้ามาได้มูเฉียนซีผู้ใจกว้างยังนึกรำพันไม่ทันจบสิน้นก็สังเกตเห็นผู้เท่ารองสั่นเทาไปทั้งตัวด้วยโทสะมูเฉียนซีจึงเอ่ยขึ้นด้วยเสียงเยาะเยะ้ยข้าดีใจกับเจ้าเหลือเกินท่านผู้เท่ารองเรื่องที่พวกเจ้าคิดวางแผนการกันอย่างหนักมาร่วมหลายปีตอนนี้อีกเพียงนิดเดียวก็ใกล้จะสำเร็จแล้ว ข้ารู้ดีว่าเจ้าดีใจจนตัวสั่นแต่ก็อย่าแสดงอาการออกนอกหน้ามากนักประเดี๋ยวมันจะดูประเจิดประเจ้อจนเกินไปท่านผู้นำได้โปรดไว้ชีวิตข้าน้อยด้วยผู้เท่าร้องไม่อาจเฉยช้ยทำเป็นไม่รู้ความได้อีกต่อไปจึงรีบร้องตะโกนอ้อนวอนขอชีวิตในทันทีท่านผู้นำตระกูลปล่อยข้าไปเถิดข้าผิดไปแล้วมูรูอเอียนพันร้องไห้ตะโกนเสริม ท่านผู้นำตระกูลข้าดูแลท่านเป็นอย่างดีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรสามปีให้หลังมานี้แม้ท่านจะมั่นหมายแล้วข้าก็ปฏิบัติต่อท่านเสมือนน้องสาวแท้ๆท่านอย่าใจร้ายกับข้าชช่นนี้เลยหญิงเสียงร้อยเล่มมารยาร้องอ้อนวอนพร้อมกับอวดอ้างสาร,รพัดความดีฮ <c oughs> ดูแลหรือดูแลดีมากเลยหรือ มู่เฉียนซีเอ่ยออกมาพร้อมด้วยรอยยิ้มเย็นชาดวงตาดำคลับคู่นั้นใสชัดราวกับกระจกความคิดชั่วร้ายของมู่หู่อินไม่อาจรอดพ้นไปจากสายตาของนางได้หรอกพวกเจ้าพามู่หลูอินลงไปอยู่ในโลงศพเป็นเพื่อนหลีอ๋องซะองครักเงาแห่งสกุลมู่กำลังจะทำตามคำสั่งผู้นำตระกูลทว่ามู่หูเอินกลับเอ่ยแทรกขึ้นเสียก่อนไม่ต้องคนอย่างข้าไปเองได้ เมื่อลูเอียนแม้จะเป็นหญิงร้อยเล่จอมารยาแต่ทว่าก็เด็ดเดี่ยวกว่าหลีอองบุรุษผู้ล้นเกียรติอยู่มากนักเมื่อรู้ว่าตนไร้กำลังจะต่อกอนก็ยอมจำนนทำตามสัจจะที่เดิมพันไว้มู่หรูเอียนกระโดดเข้าไปในลงศพด้วยตนเองอย่างไม่อาจต่อรองได้ลงศพมรกตนี้เดิมทีหลี่อองได้สั่งให้คนทำขึ้นมาอย่างพิถีพิถันจึงมีขนาดกว้างขวางเหลือเฟือพอที่จะยัดคนทั้งสองลงไปได้ พื้นที่เล็กๆในโลงศพดูแคบลงถนัดตาเมื่อบรรจุคนสองคนภายในมีเพียงหนุ่มสาวคู่รักที่มาอยู่เป็นเพื่อนกันในยามที่ชีวิตตกต่ำถึงขีดสุดชวนให้นึกถึงบทละครรักนิรันร์ร่วมกันฝ่าฟันแม้ฟ้าดินสลาย ตามบทมแล้วส่วนหยวนหลีเทียนควรซาบซึ้งดีใจยิ่งนักที่คนรักยอมเสียสละชื่อเสียงเพื่อตนแต่ทว่าเมื่อหวนคิดถึงคำปฏิเสธและอาการดิ้นรนไม่ยินยอมของนางข้างกายเมื่อครูน่นี้ก็กลับกลายเป็นบทละครเศร้าโศกเจ็บแค้นไปทั้งหัวใจขึ้นมาทันควันส่วนหยวนหลีเทียนโกรธเคืองนักแทบไม่อยากได้ยินชื่อนางอีกเขาหลับตาลงไม่อยากจะเห็นใบหน้าหญิงจอมปลอมข้างกายผู้นี้อีกต่อไป มู่รูเอียนพยายามขยับกายอันปวดร้าวไปใกล้ร่างหลีอ๋องพร้อมเอ่ยขึ้นด้วยมารยาร้อยเล่มเกวียนท่านพี่หลีเทียนข้ามาอยู่ในนี้เป็นเพื่อนท่านแล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นข้าจะคอยอยู่เคียงข้างท่านตลอดไปส่วนหยวนหลีเทียนไม่คิดจะสบตาหญิงร้อยเล่จึงพูดต่อ ที่ค่าต่อต้านโมู่เฉินซีเมื่อครู่นี้ก็เพียงแค่อยากจะหาทางหนีทีไล่ออกไปจากที่นี่เพื่อเรียกคนมาช่วยท่านแต่ไม่คิดว่าสุดท้ายแล้วจะทำให้สำเร็จฉะนั้นแล้วสิ่งที่ข้าทำได้ก็คือมาอยู่เป็นเพื่อนท่านในโลงศพนี้อย่างไรเล่าน้ำเสียงทรงสห์แฝงความเย้าย,ว,ยวนของหญิงสาวทำให้ส่วนหยวนหลีเทียนเคลิบเคลิมอ่อนระทวยไปทั้งหัวใจไม่อาจเคืองโกรธมู่หลูเอียนได้อีกต่อไป เขาเอ่ยเรียกหญิงยอดรักด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำเผยให้เห็นความซาบซึ้งต่อมู่รูเอียนเป็นที่สุดวินเออของข้อมู่อู่ซวงเมื่อเขียนข้อความจนเสร็จสิ้นก็เอ่ยสั่งการนำหนังสือถอนมั่นไปติดไว้บนโลงศพนั่นและส่งหลีอ๋องกลับตำหนักเสียมู่เฉียนซีไม่ลืมที่จะแสดงความหวังดีอย่างมีความในในสายตาเอ่ยกำชับทหารคุ้มกันเดินช้าๆอย่าให้หลีอ๋องต้องชนกระแทกอะไรเข้าหลัก ขอรับชายแปดคนช่วยกันหามลงศพอีกสี่คนหามฝาลงออกจากคฤหาสกุลมู่ไปอย่างเอกระเริกพ่อบ้านไปผู้มองดูเหตุการณ์ทั้งหมดอยู่อีกฝั่งยิ้มพลางเอ่ยขึ้นต้องขอบคุณท่านผู้นำตระกูลมู่มากที่ให้ข่าได้ชมละครอันแสนสนุกเชีนนี้เมื่อจบเรื่องแล้วข้าต้องขอตัวลาก่อนนายท่านของข่ายังรอข้ากลับไปรับใช้ยอยู่พอบ้านไปขอให้เดินทางปลอดภัย มู่เฉียนซีกล่าวร่ำลาหากวันนี้ไม่มีพ่อบ้านไปเป็นพยานให้นางแล้วแล้วก็คำเทศของเหล่าคนทรยศคงจะทำให้นางไม่อาจจัดการกับส่วนหยวนหลีเทียนและมู่หรู่เอียนได้อย่างง่ายดายเช่นนั้นแน่ส่วนพวกเจ้ามู่เฉียนซีชายตามองไปอย่างเหล่าคนทรยศที่ยังยืนนิ่งอยู่ในลานกว้างท่านผู้นำตระกูลท่านผู้นำตระกูล ผู้คนในบ้านสกุลมู่หวาดกลัวไม่น้อยกับวิธีการที่ท่านผู้นำตระกูลได้จัดการกับหลี่อ๋องแช่งอมมหิตนักอีกทั้งยังมีนายท่านสามอยู่สมทบด้วยจิตใจของพวกเขาก็หวาดวันยากที่จะสงบลงหลายปีมานี้ผู้เท่าทั้งสามคอยทุ่มเททั้งกายใจเพื่อสกุลมู่ของข้าเสมอมาดังนั้นเรื่องวันนี้พวกเจ้าทั้งสจะได้รับการเว้นโทษส่วนบ่ารับใช้ทรยศคนอื่นๆก็ขายทิ้งให้หมดเสียขอรับ พูดเท่าทั้งสามตอบรับด้วยความดีใจที่รอดคราวเคราะห์นี้ไปได้พลันถอนใจออกมาอย่างโล่งอกส่วนบ่าวรับใช้พวกนี้จะขายก็ขายไปเสียพูดเท่าทั้งสามไม่คิดแม้แต่จะร้องขอความเมตตาให้พวกเขาทําให้พวกบ่าวรับใช้ได้แต่ผิดหวังไปตามๆกัน <c oughs> <c oughs> มู่อู่ซวงกระแอมออกมาตามสภาพสังขารของตนพร้อมทั้งกล่าวว่าวันนี้ซีเอ๋อเองก็เหนื่อยแล้วไปพักผ่อนเถอะ ท่านอาต่างหากเล่าที่ต้องพักผ่อนพวกเจ้าส่งท่านอากับเรือนอุโยเดียวนี้มูเฉียนซีออกคำสั่งที่ไม่ค่อยจะคุ้นเคยนักกับคนในตระกูลของนางขอรับมู่เฉียนซีจับจ้องไปที่ร่างสูบผอมนั้นขาและดวงตาของท่านอาล้วนไม่ได้เป็นมาแต่กำเนิดแต่เป็นเพราะถูกยาพิษเล่นงานเข้าพิษเหล่านั้นกัดกินทำลายร่างกายของท่านอาและส่งผลให้ร่างกายของเขาอ่อนแอยิ่งนัก หากไม่ใช่เพราะท่านอาเป็นถึงราชาย,ยอดยุทธระดับเก้าที่มีพลังแข็งแกร่งยิ่งแล้วคงไม่อาจนั่งอยู่บนรถเข็นเคลื่อนที่ไปมาได้เช่นนี้หรอกคงทำได้เพียงนอนเป็นผักอยู่บนต่างเตียงทั้งวันทั้งคืนเท่านั้นและการที่ท่าทีนางเปลี่ยนไปมากเช่นนี้ท่านอา,ากลับไม่ถามอะไรเลยสักคำ มู่เฉียนซีมองท่านอาของตัวเองไม่ออกเลยแม้แต่น้อยแต่มันก็ไม่ได้สำคัญอะไรเพราะจะอย่างไรบุรุษผู้แข็งแกร่งผู้นี้ก็เป็นท่านอาของนางเป็นคนที่รักและห่วงใยนางจากใจจริงวันนี้ข้างกายนางมีญาติผู้ใหญ่ผู้นี้เพียงผู้เดียวก็เพียงพอแล้วหลังจากที่มู่อู่ซวงกลับไปพักผ่อนแล้วมู่เฉียนซีจึงเอ่ยขึ้น หรือโถงตั้งศพอัปลักษณิซะข้ายังไม่ตายเสียหน่อยขอรับมู่เฉียนซียืดเส้นบิดเอวพลางเอ,อ่ยขึ้นมาอย่างเกลียดคร้านข้าก็จะกลับไปพักผ่อนที่เรือนสุยซีแล้วเหมือนกันแม้จะเป็นเรื่องน่ายินดีนักที่ได้กำจัดกากเดนมนุษย์เหล่านั้นได้แต่ก็เหนื่อยช่ย,ย่อยเลยหลังจากที่มู่เฉียนซีเดินกลับไปแล้วพ่อบ้านไปที่กล่าวอำลาไปแล้วทว่า กลับยืนอยู่ด้านหลังเงาร่างสูงโปร่งชุดดำพลางก็เอ่ยขึ้นน้อยถอนนางกลับไปพักผ่อนแล้วพวกเราก็ควรกลับด้วยหรือไม่ขอรับบุรุษสูงโปร่งในชุดดำหันมาอย่างเชื่องช้าเผ<ภ>ยใบหน้างดงามราวปีศาจแต่เย็นชาดังภูเขาน้ำแข็งสองความรู้สึกที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงกลับถูกเขาลอมรวมออกมาได้อย่างไม่มีที่ติ ชายหนุ่มอยู่ที่นี่มาตลอดเฝ้าคอยดูนางอยู่ตลอดหากแต่มู่เฉียนซีมองไม่เห็นเขาเองเพราะนางยังฝึกฝนวิชาไม่มากพอจิ๋วเยี่ยสั่งกำชับด้วยท่าทีผ่อนคลายลงศพที่สวนหยวนหลีเทียนอยู่ในนั้นป่านนี้คงจะไปถึงถนนสายหลักแล้วเจ้าจงหาวิธีทำให้เรื่องนี้ใหญ่โตขึ้นมาแล้วจัดการคนที่มาช่วยสวนหยวนหลี่เทียนซะขอรับ เมื่อพ่อบ้านไปจากไปแล้วร่างในชุดดำก็พลันหายตัวเพียงพริบตาเดียวก็เข้ามาสู่เขตเรือนซุยซีของผู้นำตระกูลมู่เสียแล้วตอนที่16มอบสิ่งของตกแต่งห้องลมพัดผ่านจิวเยี่ยมาถึงกลางห้องของมูเฉีนซีมูเฉีนซีเมื่อมาถึงที่พักก็นอนในทันทีตอนนี้นางยังไม่มีจิตใจจัดการห้องอันแสนยอดแย่ของนาง มู่ฉินซีหลังจากย้อนเวลามาที่นี่ก็ผูกพันธะสัญญากับสาลานิรันโดยไม่รู้ตัวจากนั้นก็ถูกส่วนหยวนจิวเย,ย่พบเห็นและได้ถูกนำตัวกลับไปนางได้ทำการปรุงยาพิษหลังกลับมาจวนที่พักก็จัดการกับคู่หญิงร้ายชายเลวจนไม่มีเวลาพักผ่อนร่างกายอ่อนเปลีอยเพียแรงเมื่อกลับมาก็รีบมาที่พักของตนเองไม่มีแรงสนสิ่งอื่นใดอีก นอนก่อนค่อยว่ากันอันที่จริงก็ไม่ได้ดูแย่มากมายแค่ทองเหลืองอร่ามงามตามากมายก็เท่านั้นแต่ก็ทำให้จิวเยี่ยที่ชอบสีแนวดำขรึมถึงกับขมวดคิ้วเล็กน้อยส่วนหยวนจิวเยี่ยอยู่ใกล้ริมหน้าต่างทอดสายตามองไปยังใบหน้าของหญิงสาวที่หลับสนิทเพียงมองสักพักเขาก็ได้อันตรธานหายไปจากห้องราวกับไม่เคยปรากฏตัวที่นี่มาก่อน ณตอนนี้บริเวณทางเดินในเมืองจืดตูครึกครืน้นผู้คนต่างพากันมุงดูตั้งแต่จวนตระกูลมู่ไปจนถึงจวนหลีอ่องอย่างหนาแน่นให้ตายสิหมู่เชียนซียกเลิกมันหมายหลีอ่องนังซื้ยกเลิกมันหม้ได้ยินว่าคุณชายอู่ซวงเป็นผู้เขียนด้วยตนเองคงไม่ใช่เรื่องเท็จหรอกไม่คิดเลยว่าหลีอ่องผูกเปี่ยมไปโดยความสาม,มารถจะไร้ซึ่งสมรรถภาพการสืบพันธุ์ เสียงสนทนาของเหล่าราษฎรทำให้ส่วนหยวนหลี่เทียนอยากหาหลุมหลบเข้าไปแต่ร่างกายของเขาไม่รู้ว่าเป็นอะไรกลับขยับขยืขย่นไม่ได้มู่รูอินพูดด้วยน้ำเสียงร้อนรนท่านพี่หลี่เทียนเรื่องราวนี้วุ่นวายไปกันใหญ่แล้วองครักษ์ของจวนหลี่อองทำไมยังไม่มาช่วยพวกเรารอสักพักคนในจวนหลี่อองต้องมาช่วยพวกเราเป็นแน่ท่านพี่ไทจือ วงเล็บองค์ราชทายาทต้องมาช่วยพวกเราแน่นอนแต่ส่วนหยวนหลีเทียนคาดไม่ถึงว่าคนที่มาช่วยเขาในซอยทางเดินถัดไปได้ถูกจัดการโดยกลุ่มสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งทำด้วยความฉับไวเด็ดขาดแต่อีกกลุ่มหนึ่งทำเสมือนพูดราตรีโหดเหี่ยมเด็ดขาดแต่นี่เป็นเพียงแค่การเริ่มต้นขณะนี้เองที่โรงมรกรอันวิจิตได้มีเสียงเล็ดลอดออกมา ่วนหยวนหลีเทียนตะคอกใส่มูหรูเอียนเจ้าทำบ้าอะไรแค่นี้ยังวุ่นไวายไม่พอใช่หรือไม่แต่ว่าท่านพี่หลีเทียนข้าร้อนมากร้อนจังเลยผู้คนที่สายตาดีเห็นเข้าก็อุทานออกมาด้วยความตกใจโอ้สวรรค์แม่นางที่อยู่ข้างกายหลีอ๋องใช้มูหรูเอียนของจวนมู่หรือไม่นี่คือคนที่มีพรสวรรค์อันลือชื่อในเมืองจื่อตูของพวกเราไม่คิดว่านอกจากพลังวิญญ,ญาณอันแก่กล้าเรือนร่างยังงดงามเช่นนี้ สาวงามเช่นนี้ยอมพลีเรือนร่างให้หลีอ๋องยังไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองดูแล้วหลี่อ๋องคงจะเป็นจริงดังว่าไร้สมรรถภาพสงสารสาวงามผู้นี้เสียจริงคนสวยเขาไร้ซึ่งความสามารถให้พี่ไปเป็นเพื่อนเจ้าไหมคำพูดเกี่ยวพาราสีต่างๆนานามีเข้ามาเรื่อยๆทำให้หมู่รูเอียนอับอายจนอยากจะปลิดชีพตนเอง แต่นางไม่สามารถบังคับร่างกายของนางได้ได้แต่แสดงอาการอ่อนโยนทอดสายตามองรอคอยมองไปที่ส่วนหยวนหลีเทียนส่วนหยวนหลี่เทียนไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองนางนางจึงเอื้อมมือไปกระชากชุดของส่วนหยวนหลีเทียนมู่รูเอียนเจ้าจงหยุดมือของเจ้าซะอ่าผู้คนต่างพากันสายหน้า สาวงามทำถึงขนาดนี้แล้วแต่ทว่าหลี่อ๋องยังไม่มีปฏิกิริยาใดๆคงเป็นจริงดังที่คุณชายอูส่สวงกล่าวไว้ไม่มีผิดหลี่อ๋องไร้สมรถภาพจริงๆสินนะหลี่อ๋องกมู่รูอินพ่ายแพ้ให้แก่ผู้นำตระกูลมู่ที่ไร้ความสามารถจนได้รับบาดเจ็บและถูกยัดใส่ในโรงกลับไปจวนหลี่อ๋องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องถนนทำให้คนรับรู้ว่าหลี่อ๋องไร้ซึ่งสมรถภาพทางเพศและทำให้มู่รูอินชื่อเสียงมีมนทิน ตามเส้นทางเดินไม่มีใครช่วยเขาได้อีกทั้งองค์รักเงายังเดินทางใช้เวลาเชื่องช้าตลอดระยะทางทำให้เขาเสียหน้ามากมาถึงจวนหลี่อ๋องก็เป็นเวลาพบข้าแล้วไอ้สาระเลวไอ้สาระเลวใครกันที่ฆ่าคนของข้า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ไม่เพียงไท่จื่ส่งคนไปช่วยแม้แต่ฮ่องเต้แห่งแคว้นจื่อเยี่ก็ส่งคนมาช่วยเหลือบุตรชายคนนี้เป็นบุตรที่เขารักมากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ทำให้เขาเกิดโทสะเป็นอย่างมากจนยากจะควบคุมไว้ได้แต่เพื่อชื่อเสียงของราชวงศ์ทำให้เขาไม่สามารถออกหน้าในเรื่องนี้ได้ ได้แต่ส่งผู้มีฝีมือชั้นยอดออกไปทว่ายังไม่ทันเข้าใกล้ถนนเส้นนั้นก็ถูกปิดชีพจนหมดโมโอส่วงโมโอู่วงเจ้าช่างกล้าเกินไปแล้ว ฮองเตอยู่ในตำหนักต่อว่ามู่อู่ซวงไม่มีชิ้นดีเรื่องที่มู่ฉียนซีกับมู่อู่ซวงได้ทำนี้ถือเป็นการลบหลู่ดูหมิ่นราชวงศ์ทว่าที่เขาทำได้เพียงแต่นิ่งคอยดูท่าทีเท่านั้นก็ใครใช้ให้ตระกูลมู่เป็นตระกูลที่มีทรัพย์สินเงินทองมั่งคั่งมากที่สุดในแคว้นจื่อเยี่ยกันละ่ะตระกูลมู่ตกต่ำแคว้นจื่อเย่ยทั้งหมดก็ต้องเข้าสู่วิกฤตทางเศรษฐกิจ อีกทางครั้งนี้ก็เป็นหลี่อ๋องที่เดิมพันพ่ายแพ้เองฝ่ายตรงข้ามมีพยานบุคคลพยานบุคคลที่เป็นคนในจวนเยี่ยออ๋องเขาซึ่งเป็นประมุขของประเทศถูกรังแกขนาดนี้ยังต้องกลั้ากลืนฝืนทนไม่สามารถฆ่าล้างทางตระกูลมู่ได้ท่งคนไปปลอบใจหลี่อ๋องซักเรื่องนี้ข้าจะจัดการให้ดีเองส่วนเรื่องไพ่สถุนสกุลมู่นั้นแล้วแต่เขาจะจัดการอย่างไรพะยะค่ะ มม่เฉียนซีพักผ่อนพอแล้วตื่นขึ้นมาก็เห็นสภาพห้องของนางที่ไม่น่าดูไหนจะทองคำหรือโยกที่ถูกตกแต่งเต็มฝาผนางังบนเพดานก็แขวนเต็มไปด้วยทองคำแท่งแม้แต่เจกันดอกไม้ยังทำด้วยทองพูดให้หน่าฟังหน่อยห้องนี้เต็มไปด้วยกลิ่นอายของความมั่งคัง่งพูดให้แย่หน่อยก็อวดความหรูหราไร้รสนิยมพวกเจ้าเข้ามาจงนำของในห้องของข้าทั้งหมดขนย้ายออกไป ข้าจะออกแบบตกแต่งห้องใหม่ทั้งหมดขณะนี้เองก็มีเด็กรับใช้เข้ามาบอกกล่าวท่านผู้นำมีพ่อบ้านไปท่านหนึ่งส่งคนขนสิ่งของมาบอกว่าให้ท่านไว้ใช้ตกแต่งห้องครับค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับท่านอ่องผู้โหดร้ายกับหมอปีศาจตอนที่14ถึงตอนที่16นะคะหากท่านสนใจอ e ีบุ๊กนะคะสามารถคลิกดูลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ และอย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์ subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดตอนต่อไปแล้วพบกันตอนหน้าค่ะสวัสดีค่ะ พลิตินสารสกัดธรรมชาติจากละอองเกสรดอกไม้ผลิตภัณฑ์นำเข้าจากสหรัฐอเมริกาที่มีสารอาหารจำเป็นต่อร่างกายมากกว่า200ชนิดทำให้ร่างกายมีภูมิคุ้มกันแข็งแรงต่อสู้กับมะเร็งร้ายยับยั้งการแพร่กระจายได้ลึกถึงต้นตอของมะเร็งทำให้เนื้องอกซีดยุบตัวและฝ่อลงโดยไม่ต้องผ่าตัดลดการแพ้คีโมฉายแสงเบือ่ออาหารเคลื่อนไส้อาเจียนสามารถฟื้นฟูร่างกายให้แข็งแรงได้อย่างรวดเร็ว ปรึกษาได้ที่062 5015029